สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอล วันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับ หลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ คู่แรกในคืนวันอังคารเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง เปิดหัว Boxing Day นะครับนิวคาสเซิลวันนี้เปิดบ้านแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามนะครับ โดยนิวคาสเซิลเนี่ยออกนำไปก่อนด้วยในเกมวันนี้นะครับจากอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ แต่เรียกได้ว่าเกมนิวคาสเซิลเนี่ยแผ่วไปแบบดื้อๆนะครับ แล้วโดนแฮตทริกจากนักเตะเก่าอย่างคริสวูดนะครับยิง สาม ประตูรวดเลยแซงไปทำให้ฟอเรสต์วันนี้บุกมาชนะนิวคาสเซิลได้แต้มใหญ่กลับบ้านไปเลยนะครับ ส่วนในรายละเอียดของเกมวันนี้มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งนิวคาสเซิลมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูมาตินดูบราฟกาหลัง สี่ คนมีสเวนบอตแมนจับคู่ฟาเบียนแชร์แบ็กซ้ายแดนเบิร์นแบ็กขวาคิเรียนทิปเปียกองกลาง สาม คนมีบูโน่กีมาไรส์ชอลองสตาฟเลวิสไมลี่ส่วนสามประสานเกมรุกแอนโทนีกอร์ดอนมิเกลอัลมิรอนและอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงสองตำแหน่งจากวันที่บุกไปแพ้ลูตันมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้ก็ในตำแหน่งกองหน้านะครับคาร์ลวิลสันโดน drop เป็นตัวสำรองไปนะครับแล้วก็เป็นโอกาสของอเล็กซานเดอร์อิซักได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนส่วนตำแหน่งเนี่ยเป็นจามาลรัสเซลนะครับในแผงหลังเนี่ยมีอาการบาดเจ็บจากเกมที่แล้วทำให้โอกาสเนี่ยเป็นของสเวนบอตแมนนะครับก็ความจริงถือว่าเป็นตัวหลักจากปีที่แล้วนะครับแต่ก็มีอาการบาดเจ็บในฤดูกาลนี้ไปยาวนานเลยนะครับวันนี้ก็กลับมามีรายชื่อเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งฟอเรสต์นะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูแมตต์เทอร์เนอร์กองหลัง สี่ คนมีมูรินโลจับคู่มุสซาเนคาเต้แบ็กซ้ายโอลาไอนาแบ็กขวากอนซาโลมอนเทอัลกองกลาง สาม คนมีอิบราฮิมาซองกาเล่จับคู่ดานิโลกองกลางตัวรุกมอร์แกนกิฟไว้ปีกซ้ายคารัมฮัสซันโอดอยปีกขวาแอนโทนีลังกาส่วนศูนย์หน้าตาเป้ามีคริสวูดนะครับก็เปลี่ยนแปลงผู้เล่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับจากเกมที่แล้ว หก ตำแหน่งเลยก็เกมที่แล้วเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้บอลหมัดไปสองประตูต่อสามนะครับโดนในช่วงท้ายเกมเลยแต่ก็เป็นเกมแรกในยุคของนูโน่นะครับแต่สิ่งที่เห็นได้แบบเปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือวิธีการเล่นของพวกเขาเนี่ยจะเป็นบอลที่ดูจะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ดีมากขึ้นแล้วก็เกมเรื่องของการสวนกลับเนี่ยดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับในยุคของนูโน่เกมแรกแล้วก็การวิ่งสู้ฟัดเนี่ยดูเห็นได้ดีมากขึ้นนะครับแต่เกมรับก็ยังจะดูทรงโครงเดิมๆที่เสียง่ายอยู่นะครับก็หลักๆเลยในวันนี้นะครับตัวหลักๆที่ยังเป็นความหวังก็เป็นอีลังกาแล้วก็คริสวูดค้ำหน้านะครับส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะมีโบลี่นะครับที่ถือว่าติดโทษแบนจากเกมที่แล้วมาแล้วก็เป็นโอกาสของมุสซันเนี่ยคาเต้นะครับที่เหลือก็จะเป็นประมาณในผังนี้เลยเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็เป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยที่มาครองบอลได้มากกว่าตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับโดยในช่วง สิบห้า นาทีแรกเนี่ยนิวคาสเซิลจะยังครองบอลได้ดีจริงแต่ไม่ค่อยบุกต่อเนื่องเท่าไหร่นักนะครับเพราะฟอเรสต์เนี่ยก็เล่นบอลบิวอัพสู้ได้ดีนะครับรวมไปถึงการตัดแดนกลางเนี่ยทำได้ค่อนข้างบ่อยเลยในช่วงประมาณ สิบห้า นาทีแรกก็ทำให้เกมเนี่ยยังดูสูสีแล้วก็เรียกได้ว่ายังดูจะดูไม่ออกนะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝั่งขึ้นนำไปก่อนแต่แล้วนะครับเกมเนี่ยก็มามีจุดเปลี่ยนก็คือนาทีที่ สิบเก้า นะครับในจะเป็นจังหวะที่นิวคาสเซิลได้บุกนะครับลูอิสไมลี่เป็นคนแทง killer pass จังหวะนี้นะครับเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเป็นโอลาไอนานะครับไปเกี่ยวทางอเล็กซานเดอร์อิซักร่วงลงไปผู้ตัดสินก็เป่าเป็นจุดโทษแล้วครับเพราะว่า ขาไปเกี่ยวแม้ว่าจะเป็นจังหวะนิดหน่อยนะครับแต่ก็เหลี่ยมของอิซักเนี่ยก็ดีกว่าจริงๆนะครับก็ให้เป็นจุดโทษได้ในมุมนี้นะครับก็คนยิงจุดโทษนะครับอิซักลุกขึ้นมาสังหารไม่พลาดนะครับทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยออกนำในเกมวันนี้สำเร็จในนาทีที่ ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็เกมหลังจากนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลก็ดูจะเหนื่อยลงไปนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันอ่านะครับเพราะว่าโปรแกรมที่ค่อนข้างชุกแล้วนะนักเตะที่เจ็บไปค่อนข้างเยอะทำให้ปกตัวของเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ rotation มากนะครับก็เลยเกมบุกเนี่ยดูไม่ค่อยได้จะเน้นมากสักเท่าไหร่นักนะครับก็ตามจังหวะเกมไปเรื่อยๆโดยโอกาสยิงที่มีน่าสนใจเพิ่มก็จะมีสองครั้งนะครับก็นาทีที่สามสิบสามอีซักมีโอกาสได้ยิงแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับเลยเหมือนจะเปิดนะครับเป็นชิปจังหวะนี้เนี่ยก็วิถีบอลเข้ากรอบนะครับก็เป็นเทอร์เนอร์เนี่ยได้เซฟตรงนี้ไปแล้วก็อีกหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นช่วงทดเวลาเลยนะครับ สี่สิบห้าบวกสาม อีซักได้โขกก่อนที่ผู้ตัดสินจะเป่าหมดเวลาไปนะครับตรงนี้เนี่ยเทอร์เนอร์เรียกได้ว่าเป็นเซฟสำคัญเลยก็เซฟที่สองของเจ้าตัวในเกมวันนี้นะครับทำให้ทางฟอเรสต์เนี่ยไม่โดนไปมากกว่านี้ส่วนทางฝั่งฟอเรสต์นะครับถ้าพูดถึงเกมของพวกเขาเนี่ยหลังจากโดน หนึ่งศูนย์ แล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพวกเขาสวนกลับมาแล้วโอกาสการจบสกอร์เนี่ยดูน่ากลัวกว่านิวคาสเซิลซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็โอกาสของ ส่วนใหญ่ของฟอเรสต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากทางอีลังกานะครับที่เป็นคนสร้างสรรค์ได้ส่วนทางโอดอยเนี่ยโอกาสจะค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่จะมาหนักทางขวาที่อีลังกาเนี่ยแหละครับโอกาสก็จะมีนาทีที่สามสิบสอง ที่ยิงแล้วก็ดรูบับก้าได้เซฟไปครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทางอีลังกาแล้วก็ พวกเขาเนี่ยฟอเรสต์มาปลดล็อกลูกตีเสมอได้เนี่ยถูกเวลาเลยนะครับเพราะว่ามาในช่วงทดเวลา สี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นจังหวะจากจังหวะสวนกลับนะครับจังหวะตรงนี้เนี่ยฟอเรสต์สวนขึ้นมากิฟไว้ขึ้นตรงกลางนะครับพื้นที่เปิดเลยเพราะนิวคาสเซิลเนี่ยขึ้นไปเติมเล่นกันเยอะ ทางกิฟไว้เนี่ยก็ออกทางขวามานะครับให้กับแอนโทนีอีลังกาปาดเข้าในให้กับทางคริสวูดนะครับ tap in โล่งๆก็ตีเสมอจากตรงนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการยืมทีมเก่าด้วยของคริสวูดนะครับในวันนี้ก็ไม่ไม่ได้เฮอะไรมากนะครับก็ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยก็จากเกมที่ดูเหนื่อยๆไปนะครับก็ต้องกลับมาแก้เกมอีกครั้งในช่วงครึ่งเวลาหลังส่วนฟอเรสต์เนี่ยก็มาได้ถูกเวลาตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเป็นอันว่าคู่นี้เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับยิงกันไปได้คนละลูกเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเปิดกันมาก็ฟอเรสต์เนี่ยเริ่มได้น่ากลัวตั้งแต่เพลย์แรกเลยนะครับก็นาทีที่สี่สิบหกเริ่มมาอิลังกาเนี่ยเปิดบอลนะครับแล้วก็กิฟไว้เติมขึ้นมาแล้วก็โขกออกเสาไปนิดเดียวนะครับเรียกได้ว่ามาทักทายได้น่ากลัวเลยในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับแล้วก็ช่วงเริ่มครึ่งหลังมาหลังจากนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลก็ต้องบอกว่าเกมค่อนข้างเหนื่อยต่อเนื่องจากช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกเลยนะครับแล้วก็ฟอเรสต์เนี่ยเกมบุกของพวกเขาเนี่ยสวนกลับมาแต่ละทีอันตรายน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดนะครับฟอเรสต์เนี่ยก็มาพลิกขึ้นนำได้ในเกมวันนี้นะครับในนาทีที่ห้าสิบสามเป็นจังหวะที่อีลังกานะครับตัดบอลได้ที่แดนตัวเองแล้วก็ลากต่อขึ้นมานะครับได้สวนกลับคล้ายๆลูกแรกเลยคราวนี้เขาเป็นคนจ่ายต่อนะครับให้กับคริสวูดลูกนี้หลุดมาทางฝั่งซ้ายนะครับก็โซโล่เลยนะครับเลี้ยงมานิดนึงแล้วก็หลบแดนเบิร์นก่อนที่จะยิงเป็นประตูเข้าไป ก็สองประตูต่อหนึ่งในจังหวะนี้นะครับเล่นครึ่งหลังมาได้แปดนาทีนะครับฟอเรสต์พลิกครึ่งนำแบบช็อกเจ้าบ้านเลยนะครับส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยพอเห็นเกมเป็นแบบนี้นะครับก็อยู่ไม่ได้เปลี่ยนตัวทันทีนะครับเปลี่ยนสองก่อนในชุดแรกส่งทางลิฟลาเมนโตแล้วก็คาร์ลัมวิลสันลงมาแทนแดนเบิร์นแล้วก็มิเกลอมิดอนนะครับก็เบิร์นเนี่ยก็ค่อนข้างเล่นได้แย่เลยนะครับโดนถอดออกไปแล้วก็ลิฟลาเนี่ยเล่นแบ็กซ้ายตรงนี้แทนเขาเลยส่วนวิลสันลงมาเนี่ยก็ขยับพื้นที่ในแดนหน้ากันนะครับโดยอีซักเนี่ยออกมาเล่นทางฝั่งซ้ายแล้วก็โยกกอร์ดอนไปฝั่งขวาส่วนวิลสันที่ลงมาใหม่เนี่ยเล่นกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับก็ถือว่าเกมของนิวคาสเซิลพอแก้แล้วเนี่ยก็ยังดูจะไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ลักษณะการโดนฟอเรสต์สวนกลับเนี่ยก็ยังคงคล้ายๆเดิมเลยนะครับจนในที่สุดในนาทีที่หกสิบนะครับฟอเรสต์ก็มาได้ลูกฉีกหนีห่างออกไปอีกนะครับเป็นสามประตูต่อหนึ่งเป็นจังหวะที่มูรินโญ่นะครับกองหลังของฟอเรสต์มีโอกาสได้วางบอลยาวนะครับจังหวะนี้ก็คริสวูดนะครับเก็บบอลได้แล้วก็หลุดมาเลยนะครับตรงนี้เพราะว่าคีรันทิปเปียเนี่ยอยู่ตัวขวาสุดแล้วก็ห้อยนะครับทำให้หลุดกับหนักลำหน้ามาได้สำหรับทางคริสวูดนะครับ วูดหลุดมานะครับก็ล็อกหลบดรูบาฟก้าไปนะครับผู้รักษาประตูก่อนที่จะยิงโล่งๆนะครับก็เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวในเกมวันนี้นะครับใส่ทีมเก่าเลยก็เรียกได้ว่าแสบมากๆนะครับก็เป็นสามประตูต่อหนึ่งด้วยจังหวะตรงนี้ไปนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องบอกว่ายิ่งกว่าช็อกอีกนะยิ่งกว่าจังหวะตอน สองหนึ่งอีกนะครับช็อกหนักเลยนะตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ทั้งสองทีมก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นเพิ่มเติมมันอีกนะครับโดยทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยเปลี่ยนทางโจลิงตันลงมาแทนจอห์นลองสตาฟนะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่ในแดนกลางนิวคาสเซิลนี้เนี่ยค่อนข้างโหลงเหลงเลยทีเดียวนะครับก็เอาตัวอย่างโจลิงตันตัวหลักลงมาลงแทนนะครับ ส่วนทางฝั่งของอ่าฟอเรสต์นะครับก็เปลี่ยนอีกสองส่ง เอ่อฟอเรสต์ขออภัยนะครับเป็นชุดแรกของเขานะครับในการเปลี่ยนตัวก็นาทีที่หกสิบเก้าเอาวิลเลียมนะครับแล้วก็ไดอันเยสลงมาแทนมอนติอัลแล้วก็ซองการเร่ก็ตามตำแหน่งทั้งคู่นะครับเป็นการเอาพละกำลังผู้เล่นเนี่ยที่ถือว่าวิ่งค่อนข้างเยอะนะครับเล่นเกมรับซะเยอะเลยในครึ่งเวลาแรกนะครับก็เอามาแทนเพื่อรักษาสภาพความสดเอาไว้นะครับ ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนชุดนี้เนี่ยโชลิงตันลงมาแล้วเกมของนิวคาสเซิลเนี่ยดูจะกลับมาเร่งได้อีกช่วงหนึ่งนะครับโดยจังหวะเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวิงไปสวิงมาเลยนะครับช่วงเวลาประมาณนาทีเจ็ดสิบเป็นต้นมาเนี่ยก็จะบุกแลกกันไปมานะครับแต่ก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นในช่วงเวลาตรงนี้โดยโอกาสที่น่ากลัวที่สุดของนิวคาสเซิลเนี่ยจะเกิดขึ้นในนาทีเจ็ดสิบสองเป็นจังหวะที่อีซักนะครับได้ยิงโล่งๆเลยนะครับแต่เทอร์เนอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าสำคัญอีกแล้วนะครับเซฟที่สามในเกมวันนี้ของเขาแล้วก็จังหวะนี้สำคัญไม่แพ้ลูกเซฟที่สองก่อนหมดครึ่งแรกเลยนะครับแล้วก็จังหวะได้ซ้ำเนี่ยมีกอร์ดอนที่ได้ยิงด้วยนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องชมกองหลังของฟอเรสต์นะครับที่ช่วยกันได้ดีมากๆตรงนี้เป็นเนียคาเต้ที่บล็อกเอาไว้ได้จากเส้นทำให้ฟอเรสต์เนี่ยไม่เสียลูกไล่มาสองประตูต่อสามนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเกมก็จะกดดันในช่วงท้ายแน่นอนนะครับแต่ตรงนี้ก็รอดพ้นไปได้ส่วนในช่วงท้ายนะครับก็จะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนละชุดสองชุดนะครับโดยฟอเรสต์เนี่ยมีเปลี่ยนสองครั้งในนาทีที่เจ็ดสิบแปดโดมิงเกสลงมาแทนโอดอยนะครับก็เอามาแพลกแดนกลางปรับเป็น สี่สามสาม ส่วนอีกหนึ่งชุดเนี่ยเป็นนาทีที่แปดสิบเก้าโจวอเรากับคีคูคูยาเต้ลงมาแทนอีลังกาแล้วก็ดานิโลปรับเป็น ห้าสามสอง นะครับเพื่อเล่นเกมรับยันตอนตอนตอนนั้นให้อยู่แล้วนะครับส่วนทาง นิวคาสเซิลเนี่ยก็เปลี่ยนเท่าที่มีนะครับด้วยสภาพผู้เล่นก็มีตัวเจ็บยังเยอะอยู่นะครับเวลานี้ส่งเลวิสฮอลลงมาแทนสเวนบอตแมนนะครับก็โยกเคนันทิปเปียเนี่ยไปเล่นเซนเตอร์แบ็กคู่ คู่กับทาง ฟาเบนชานะครับอีกหนึ่งคนก็เป็นประมาณในช่วงสิบนาทีนะครับที่ได้เล่นแผนนี้แล้วก็รีบลาเป็นโต้เนี่ยไปเล่นแบ็คขวาส่วนฮอลลงมาเล่นแบ็คซ้ายนะครับซึ่งก็เปลี่ยนตัวทั้งสองทีมเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมนะครับจังหวะที่น่าสนใจหลังจากตรงนี้ก็เป็นว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นว่าจบเกมนี้นิวคาสเซิลแพ้คานบ้านเลยนะครับเปิดบ้านแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามนะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้หลังจากจบเกมวันนี้นะครับก็เอามาสามประเด็นหลักๆเลยที่เห็นได้นะครับก็ประเด็นแรกก็จะเป็นเรื่องของเกมนิวคาสเซิลในวันนี้นะครับที่ต้องบอกว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานตัวเองแบบหนักมากๆเลยนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยนิวคาสเซิลก็ที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่สามวันที่สี่วันไข้นะครับก็มักจะทำได้ดีเกมในบ้านนะครับแล้วก็เกมนอกบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก็บได้ไม่ค่อยได้เลยในช่วงหลังๆมานี้นะครับก็เป็นปัจจัยมาจากอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างเยอะนะครับบวกกับนิวคาสเซิลปีที่แล้วเนี่ยไม่ค่อย rotation ด้วยแล้วก็การมาเล่นบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่พวกเขาไม่เคยพบเจอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโค้ชหรือนักเตะนะครับเป็นใหม่กันทั้งหมดก็เกมวันนี้เนี่ยเป็นจุดอีกวันหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดว่าทีมแบบนิวคาสเซิลนะครับที่ squad อะไรต่างๆเนี่ยปีนี้ก็ไม่ได้ถือว่าคุณภาพได้กันทุกตำแหน่งนะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าเกมค่อนข้างเหนื่อยหนักเลยนะครับเกมวันนี้เนี่ยเกมต่ำกว่ามาตรฐานในทุกๆแดนโดยเฉพาะแดนกลางนะครับถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยในเกมวันนี้ค่อนข้างโหรงเหรงเลยในทุกๆครั้งที่เวลาเสียประตูนะครับโดยวันนี้เนี่ยเป็นกิมาไรส์นะครับมีชอนลองสตาฟแล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นทางด้านลุยส์ไมลี่นะครับไมลี่เนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะดูดีพอได้อยู่นะครับแต่พอเล่นๆไปเนี่ยเกมองค์รวมเนี่ยค่อนข้างจะฟอร์มตกกันหมดนะครับก็เลยพากันหมองกันไปหมดนะครับลองสตาฟเนี่ยก็เป็นคนที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมานะครับเพิ่งจะได้ลงตัวจริงก็ประมาณเกมสองเกมนะครับในช่วงหลังๆก็เป็นไปอย่างที่เห็นนะครับว่ามันต้องใช้เวลาในการปรับตัวเหมือนกันเวลากลับมาใหม่ๆแบบนี้นะครับส่วนกีมาไรส์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ใช้สภาพร่างกายมาหนักในหลายๆรายการนะครับก็เลยจะเป็นเกมที่ทำให้พวกเขาแผ่วไปส่วนในแผงเกมรับเนี่ยวันนี้ถ้าให้พูดถึงคนที่ดูจะหลุดมากที่สุดเนี่ยดูจะเป็นทางแดนเบิร์นนะครับวันนี้ดูจะช้าในหลายๆจังหวะเลยนะครับในการรับมือกับแอนโทนีอิลังกาแล้วก็มีหนึ่งลูกเลยที่เขาต้องรับผิดชอบเลยนะครับที่เป็นคนตัวล็อกหลบไปแล้วก็เสียประตูนะครับก็เอ็ดดี้ฮาวก็เปลี่ยนตัวออกเป็นลิปลาเมนโตในช่วงครึ่งเวลาหลังไปนะครับก็ต้องบอกว่า match fitness ของเขาเนี่ยก็อาจจะยังดูได้ไม่ค่อยดีนักด้วยนะครับจากการหายเจ็บแผ่นหลังของเขากลับมาก็ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่นิวคาสเซิลก็จะต้องทยอยลองให้ผู้เล่นน่ะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนดีๆแหละครับสำหรับเอ็ดดี้ฮาวในช่วงโปรแกรม Boxing Day คลุกๆแบบนี้ก็ว่ากันต่อไปนะครับส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยก็เครนทิปเปียนะครับก็ยังคงแจกอย่างต่อเนื่องนะครับในเกมวันนี้เนี่ยก็มีส่วนผิดพลาดในลูกที่สามนะครับที่จับล้ำหน้าพลาดก็วันนี้อาจจะไม่ได้มีส่วนผิดพลาดแบบปล่อยไก่โดยตรงอย่างจ่ายพลาดเหมือนเกมเอเวอร์ตันเลยที่ผ่านมานะครับแต่ก็จังหวะล้ำหน้าอย่างนี้ก็ต้องควรจะเช็คให้ดีกว่านี้นะครับซึ่งก็จะเป็นอารมณ์ประมาณถ้าใช้คำเป็นศัพท์ฝรั่งก็ประมาณว่า dead leg นะครับแบบว่ามันล้านะครับใจไปแต่ขาไม่ไปแล้วก็ผู้เล่นนิวคาสเซิลชั่วโมงนี้ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับแล้วสิ่งที่น่าเป็นห่วงหลังจากนี้เนี่ยก็คือ สองเกมหลังเอ่อไม่ใช่สองเกมหลังนะครับสองเกมต่ออย่างนี้นะจะเจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับแล้วก็เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับแล้วรวมไปถึงในนั้นเนี่ยจะมีแอสตันวิลล่ารออยู่อีกนะครับก็ต้องบอกว่างานหนักใช่เล่นเลยนะครับสำหรับลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับ ส่วนอีกประเด็นนึงครับเป็นประเด็นที่สามนอกจากประเด็นที่เกมของนิวคาสเซิลเหนื่อยประเด็นหนึ่งแล้วก็ประเด็นแมตช์ฟิตเนสของแบนเบิร์นประเด็นที่สองแล้วเนี่ยก็ประเด็นของเป็นฟอเรสต์ในภาพรวมทีมกันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่สองภายใต้การคุมทีมของนูโน่ซานโตนะครับที่เพิ่งเข้ามารับงานหลังจากที่ไปโดนปลดจากที่ซาอุดิอาระเบียนะครับในการคุมเอาอิติฮัดมาก็วันนี้เนี่ยจุดหลักๆเลยที่เห็นได้ดีต่อเนื่องจากเกมแรกที่เขาคุมทีมนะครับก็จะเป็นเรื่องของการตัดบอลในแดนกลางแล้วก็เกมสวนกลับนะครับก็เห็นได้ชัดว่าสองเกมนี้เนี่ยดีขึ้นกว่ายุคสตีฟคูเปอร์ชัดเจนนะครับโดยที่เป้าหลักๆเนี่ยก็จะเป็นสามคนในแดนหน้านะครับมีคริสวูดแอนโทนีอิลังกาแล้วก็มอร์แกนกิฟส์ไวท์นะครับโดยอิลังกาเนี่ยจะเป็นคนพาบอลลากเรือขึ้นไปนะครับคริสวูดจะเป็นคนค้ำแล้วก็จบสกอร์ส่วนกิฟไวท์เนี่ยจะเป็นคนเชื่อมนะครับซึ่งสามตัวเนี้ยจะเป็นคนที่ลงตัวมากๆนะครับส่วนโอดอยเนี่ยยังจะดูบทบาทน้อยไปหน่อยแต่แค่สามคนนี้การเล่นร่วมกันก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับมันดูจะมีรูปแบบแผนที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ถือว่าวันนี้ใช้ได้ทรงประสิทธิผลดีนะครับถ้าว่ากันถึงจำนวนประตูที่ยิงได้ในสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยวันบอลหมัดแพ้จริงแต่ก็ยิงได้สองลูกนะครับส่วนวันนี้ยิงได้สามก็เรียกได้ว่าเกมรุกเนี่ยหายห่วงแล้วนะครับส่วนในเรื่องของเกมรับวันนี้เนี่ยก็เสียน้อยลงจากเกมที่แล้วหนึ่งลูกนะครับเกมที่แล้วเนี่ยเสียไปสามวันนี้ก็เสียหนึ่งออกขออภัยนะครับเสียน้อยกว่าเดิมสองลูกนะครับก็ตรงนี้นะก็เกมวันนี้เกมรับอาจจะยังดูไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดของทางฟอเรสต์นะครับยังคงมีความผิดพลาดให้เห็นอยู่บ้างอย่างลูกที่เสียจุดโทษไปอะไรแบบนี้นะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยดูจะโอเคพัฒนาขึ้นนะครับในการเล่นร่วมกันเป็นทีมก็จะมีมูริโลเนี่ยนะครับเป็นกองหลังตัวเป็นแผงตัวหลักอยู่แล้วนะครับในการเป็นบัญชาการในแนวรับส่วนผู้รักษาประตูอย่างแมตต์เทอร์เนอร์วันนี้เนี่ยก็ช่วยเซฟไว้ค่อนข้างเยอะนะครับมีอย่างน้อยสามเซฟเลยที่เป็นจังหวะสำคัญในเกมวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น จุดเปลี่ยนในฤดูกาลที่นี้ที่ดีเลยนะครับของทางนูโน่ซานโตก็ถือว่าเป็นการคว้าชัยชนะเกมใหญ่ด้วยนะครับนิวคาสเซิลปกติในบ้านพวกเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้ลิเวอร์พูลแค่เกมเดียวเองในลีกก็เรียกได้ว่าเป็นการเป็นจุดที่ดีเลยสำหรับทางนูโน่นะครับการได้ชัยชนะในช่วง Boxing Day อย่างนี้แล้วก็จะนำไปต่อยอดต่อการหนีตกชั้นต่อไปได้ในอนาคตนะครับแล้วก็เรามาดูที่สถานการณ์ตารางคะแนนกันสักเล็กน้อยนะครับโดยทางฟอเรสต์ในชนะในเกมวันนี้ก็ถือว่าทำให้แซงทางเอเวอร์ตันขึ้นมาอยู่ที่สิบหกชั่วคราวนะครับก่อนที่เอเวอร์ตันจะลงเตะเจอแมนซิตี้ก็ นำเอเวอร์ตันอยู่หนึ่งคะแนนนะครับเวลานี้แล้วก็ทิ้งทางลูตันทาวน์ที่อยู่ที่แปดโซนตกชั้นในห้าคะแนนก็หายใจโล่งขึ้นเยอะพอสมควรนะครับส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับที่เจ็ดของตารางคะแนนพลาดโอกาสในการแซงเวสต์แฮมขึ้นไปอยู่ที่หกของตารางก่อนนะครับก็ตามเวสต์แฮมหนึ่งคะแนนแล้วก็ต้อง ถือว่าพยายามต้องพยายามในการเกาะกลุ่มตรงนี้ต่อไปนะครับอย่าไปแพ้เกมหน้าๆต่อก็พยายามจะยันเสมอกับลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้ควรมีให้ได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มนะครับไม่อย่างนั้นในสถานการณ์จะยิ่งรูดไปกว่านี้นะครับแล้วก็สำหรับการคุยหลังเกมวันนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพรวมเป็นประมาณนี้ไปนะครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากทุกคนไปกดไลค์ให้กับคลิปที่ต้นกล้าบ้าบอลไปลงในการประกวดในการค้นหาเสียงใหม่ไทยลีกด้วยนะครับในคลิปตรงลิงก์ที่ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะครับก็หนึ่งไลค์ของทุกคนก็จะเป็นหนึ่งในคะแนนที่เอาไปช่วยเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกผ่านเข้าสู่รอบถัดไปด้วยนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับถ้าใครผ่านไปแล้วก็กดไลค์ให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการลงประกวดคลิปนั้นนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนจบคลิปวันนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ